Baby GOOD.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Baby GOOD นะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการทำจุดซื้อรถก็ขายรถนะฮะก็มันจะมีวิธีทำกันเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะฮะผมก็จะไม่พูดเร็วแล้วกันอ่ะตรงนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะผมก็จะทำจุดซื้อรถก่อนแล้วกันนะฮะจุดซื้อรถ จะทำเป็นบ้านหลังๆก็ได้นะฮะหรือว่าจะทำเป็นโชว์รูมอะไรก็ได้นะโชว์รูมอ่ะผมก็อันนี้ก็คือจุดซื้อรถนะฮะผมก็จะทำเป็นตัวคลิกนั่นเองใช่ผมจะทำเป็นตัวคลิกนะฮะ อ่ะ สามารถวางกระดานอะไรพวกนี้ วางรูปแบบให้มันเห็นตัวคลิกนะอ่ะ ผมก็จะให้มันตัวคลิกเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อ่ะผมวางเป็นอย่างนี้แล้วกัน โอเค คลิปนี้น่าจะยาวมากเลยนะครับปรับสีฟ้าแล้วกันนะครับ ให้มันตรงกลางหน่อยโอเคแล้วก็ขยายมันมานะ นี่นะให้มันเท่ากับไอ้ trigger box นะ โอเค แล้วก็กดสีฟ้านะเพิ่ม ขนาดของมัน ใช่ โอเคนะฮะ ได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เราก็จะรู้นะฮะว่าให้กดตรงไหนนะก็กดตรงนี้นั่นเองนะฮะ โอเค เราก็มาพิมพ์คำสั่งกันเลยนะฮะ ลบคำนี้ออกไปนะครับ พิมพ์คำว่า off condition นะครับ ใช่เราจะตั้งราคารถเท่าไหร่นะครับ อ่ะอย่าลืมปรับ enter ให้กลายเป็น on click ด้วยนะฮะ ปรับให้กลายเป็น on click แล้วจากนั้นนะครับก็พิมพ์ใน วงเล็บปีกกาของ off condition ว่า inventory นะครับ แล้วก็เติมเครื่องหมายนี้นะ แล้วก็คำว่า cash นั่นก็คือเงินนะฮะ แล้วก็เติมเครื่องหมายนี้นะ เครื่องหมายนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ เอาราคา รถที่เราจะให้ซื้อเอาผมตั้งราคา 10,000 เราก็ต้องลบ1นะฮะ ถ้าราคารถ 10,000 เนี่ยเราก็ต้องลบ1ด้วยนะฮะ อ่ะก็ 10,000 ลบ1ก็กลายเป็น999นะฮะ999นะฮะ แล้วก็พิมพ์ใต้นี้นะ พิมพ์ใต้นี้เลย คำว่า inventory นะครับ แล้วก็เติมวงเล็บปีกกา โอเคนะครับแล้วก็เติมคำว่า add นะครับ แล้วก็ดอกจันดอกจัน แล้วก็เติมไปนะฮะ เขียนคำว่าลบนะฮะลบ 10,000 นั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมลืมนะ ราคารถมันเท่านี้ใช่ปะ ราคา 10,000 ใช่ปะ ไม่มันเป็นราคาหนึ่ง อ่ะตั้งราคารถ 1,000 แล้วกันนะโอเคผมสมองเริ่มเบลอละ ตั้งราคารถ 1,000 แล้วกันนะฮะ โอเคผมตั้งราคารถ 1,000 นะฮะ แล้วก็พิมพ์ในวงดอกจันนี้นะฮะคำว่า cash นะฮะก็คือเงิน ก็สแกนว่าเราเนี่ยมีเงิน 1,000 นะ แล้วก็ inventory ลบไปนะฮะปุ๊บนะแล้วก็พิมพ์ใต้นี้เลยนะอุ้ย ใต้นี้เลยนะฮะคำว่า inventory เหมือนกัน ใช่แล้วนะคำว่า inventory เหมือนกันก็เติมวงเล็บนะฮะ โอเคนะครับ พิมพ์ในวงเล็บว่า add นะฮะ ดอกจัน แล้วก็ vehicle นะฮะ แล้วก็เติม s ด้วยนะฮะมันจำเป็นต้องเติม s ถ้าไม่เติม s เนี่ย รถมันจะไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็เติมชื่อรถที่เราจะให้ซื้อนะฮะ ผมจะซื้อรถคิงแล้วกันนะฮะ โอเคซื้อรถคิงนี้นะฮะ แล้วก็เติมเครื่องหมายด้วยนะครับคำว่า ทิปนะ เครื่องหมายว่าคุณซื้อรถแล้วนะครับ จะเติมอะไรก็ได้นะให้มันอลังการก็ได้นะ คุณ ซื้อรถแล้ว ใช่ อุ้ยเขียนผิดนะเขียนผิดโทษทีโทษที คุณซื้อรถแล้วนะครับ โอเคนี่นะ เราต้องมีเงินประมาณ1,000 นะฮะ แต่ตอนนี้ผมดูเงินนะฮะ ตอนนี้ผมมีเงินไม่ถึง 1,000 เลยมีแค่25 บาท เดี๋ยวเราจะมาแก้จำนวนกัน อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดโหมด roleplay นะฮะ รถก็เลยยังไม่หาย ผมก็จะเพิ่มเงินก่อนนะฮะอันนี้ไม่ต้องทำตามนะฮะไม่ต้องทำตาม โอเค โอเคนะตอนนี้ผมมีเงินประมาณ 1,000 นะฮะ มาดูดิซื้อรถได้หรือเปล่าอุ้ย โอเคกดเลยนะฮะ โอเคซื้อรถแล้วนะฮะ อันนี้ตามจริงผมก็ยังไม่ได้เปิดโหมด roleplay นะฮะมันก็ยังมีรถอยู่แต่ถ้าเปิดโหมด roleplay เนี่ยรถมันก็จะหายนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดโหมด roleplay ให้ดูเลยนะฮะ โอเคนะผมเปิดโหมด roleplay แล้วนะฮะ ก็ ตอนนี้รถผมมีไหมนะฮะ โอเค ผมมีรถคิงอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็ จะให้มัน เพิ่มรถซูบรานะฮะ ซูบราโอเคนะ ตอนนี้เงินผมมีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมซื้อรถแล้วจะดูกันนะโอเคผมมีเงิน25 บาท เราจะเพิ่มเงินก่อนนะครับ โอเคนะผมมีเงิน 1,000 แล้วนะฮะ ดูที่จะซื้อรถซูบ้าได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีรถซูบ้านะฮะยังไม่มี กดคลิก ที่เข้ามานะ เรียบร้อยนะคุณซื้อรถแล้วเอามาดูนะ โอเคนะเราก็มีซื้อรถซูบ้าแล้วนะครับ โอเคนะ การซื้อรถก็เสร็จไปแล้วนะเราไปดูที่ขายรถกันเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยโอเคนะฮะ อันนี้ก็จุดขายรถนะฮะ ก็เอาไว้สำหรับคนที่อยากจะขายรถนะเอาละก็วาง trigger box เลยนะฮะ แล้วก็ทำลักษณะให้รู้ว่า trigger box เนี่ยมันอยู่ทางนี้นะฮะ ก็จะวางสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ โอเค โอเค มันใหญ่ประมาณเท่านี้ เราก็ต้องปรับให้มันตามเท่าขนาดของมันนะ เท่าปะน่าจะเท่าแหละ แล้วก็เติมนี่นะ โอเคนะ โอเคผมมาหน่อย โอเค อย่างนี้นะ เราจะคลิกตรงนี้ให้มันทำงาน โอเค เรามาพิมพ์กันเลย แล้วก็ลบคำว่า tip ออกไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า off condition นะครับ โอเคนะ เมื่อเราพิมพ์ off condition แล้วก็อย่าลืมเติมคำว่า enter เนี่ย ลบนะ ให้เป็นคำว่า on click แล้วก็พิมพ์ใน off condition เนี่ยคำว่า inventory นะครับอ๋อแล้วก็เติมเครื่องหมายนี้ด้วยนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า vehicle นะครับ ก็คือรถนั่นเอง ผ่านนะครับ แล้วก็พิมพ์เนี่ยคำว่าเท่ากับนะฮะคำว่าเราจะขายรถอะไรนะฮะ ผมก็จะขายรถคิงนะฮะ โอเค แล้วก็พิมพ์ใต้ off condition นะฮะคำว่า inventory นะฮะ ขายรถได้ราคากี่บาทนะฮะ ก็ตั้งไป อันนี้ผมจะลบรถก่อนนะ แล้วก็ลบเลยนะฮะคำว่า add แล้วก็ดอกจัน แล้วก็ vehicle นะฮะ แล้วก็เติม s ด้วยนะ อย่าลืมเติม s นะ ถ้าพิมพ์ผิดมันจะบั๊กนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า king ใช่ปะผมว่าเริ่มไม่แน่ใจละ อันนี้ปรับนี้เป็นกัน yes นะฮะเข้า king รถ king น่าจะหายมั้งนะ แล้วก็คำว่า inventory นะครับ แล้วก็ add นะครับ ก็ดอกจันดอกจัน แล้วก็นี่นะเติมคำว่า cash นะ ก็คือเงิน ขายรถราคากี่บาทนะครับ ซื้อมา 1,000 นะฮะ ผมก็จะขายประมาณ 500 แล้วกัน โอเค ขาย 500 ดูซิว่ามันจะทำงานไหมนะฮะ เดี๋ยวต้องเติมคำว่านี้ด้วยนะ จะให้รู้ว่าเราขายรถแล้ว ไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Y ขายรถแล้วนะ โอเค ขายรถแล้ว อ้าว เฮ้ย ผมยังไม่ได้ทำนั่นเลยอ่ะนะฮะ รถคิงก็จะหายนะครับ ทำงานอยู่นะฮะ โอเค รถคิงก็จะหายนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้เงินมาด้วยนะฮะ 500 นะครับ นี่นะจำนวนค่าเงิน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่กันนะฮะ พุทนะครับ ผมได้เงินมาแล้วนะฮะ 1,000 พอเข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดซื้อรถปุ๊บซื้อรถแล้วนะ อันนี้ผมซื้อรถซูบ้ามา2คันเลยนี่หว่า <laughs> มาปรับเป็นคิงก่อนนะครับ แล้วแต่นะ จะเอารถคันอะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นชื่อรถแบบเป๊ะๆนะฮะ โอเค อ๋อลืมไปเงินผมไม่มีพอ โอเคถึงแล้วเลยฮะ นี่นะรถคิงนะครับเราจะไปขายรถคิงกันนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้ผมยังมีรถคิงอยู่นะครับ ใช่อ่ะผมกดปุด เงินผมเพิ่มนะฮะ ส่วนรถคิงผมก็หาย ใช่นะขายแล้วขายแล้วนะ ก็สามารถเอาไปตกแต่งได้นะฮะว่าจะทำเป็นที่ยังไงทำเป็นโชว์รูมก็ได้นะฮะ ว่าจะทำเป็นอนุสาวรีย์อะไรอะไรห้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ใครชอบก็จบแล้วนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับที่ดูจนจบบ๊ายบาย